ตอนที่ เก้าสิบเจ็ด คนขายเกี๊ยวบอกแม่เสินว่ารีบกินเถอะนี่มันกี่โมงแล้ว ต้องยังไม่ได้กินข้าวเช้ามาแน่ๆ เด็กยังเล็กขนาดเนี้ยจะทนหิวได้ยังไง แม่เสินลุกขึ้นยืนขอบคุณเบาๆ แล้วหยิบช้อนในชามมาป้อนเกี๊ยวให้เป่ยอิน เป่ยอินคว้าช้อนจากมือแม่แล้วพูดว่าแม่คะ หนูทำเองค่ะ แล้วก็ยัดเกี๊ยวเข้าปากแม่โดยไม่รอให้พูดอะไร เกี๊ยวเป็นไส้หมูพอเข้าปากแล้ว รสชาติเนื้อก็เข้ายึดครองต่อมรับรส ไม่รู้ว่านานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้กินของอร่อยๆขนาดเนี้ย แม่เสินรู้สึกเศร้าในใจ เป่ยอินป้อนเกี๊ยวให้แม่หนึ่งชิ้น แล้วตัวเองก็กินอีกหนึ่งชิ้น พอเห็นแม่กินช้าก็เร่งให้กินเร็วๆ แล้วพูดว่าแม่คะ แม่กินหนึ่งชิ้น หนูจะกินหนึ่งชิ้น หนูต้องกินเท่าแม่ ไม่อย่างนั้นหนูจะไม่กินเลยนะ พวกเรากินเสร็จแล้วต้องไปเรียน พอเรียนเสร็จแล้วแม่พาหนูไปเดินเล่นในเมืองดีไหมคะ เป่ยอินพูดเจียวแจ้วไปกินไป แม่เสินไม่ได้พูดอะไร ไม่นานเกี๊ยวในชามก็หมด แม่เสินเอาชามไปคืนจ่ายค่าอาหารแล้วขอบคุณอีกครั้งหนึ่งก่อนจะจูงมือเป่ยอินเดินจากไป เป่ยอินรู้สึกว่าสีหน้าแม่ดูไม่ดี การเดินก็ลังเล พอมายืนอยู่หน้าโรงพยาบาลประจำอำเภอ เป่ยอินก็เข้าใจแล้วว่าวันนี้แม่มาทำอะไร แม่เสินจูงเป่ยอินยืนอยู่หน้าโรงพยาบาลครู่หนึ่ง คิดอะไรหลายอย่างในใจ สุดท้ายก็ตัดสินใจเดินเข้าไปในประตูโรงพยาบาล โรงพยาบาลเป็นอาคารสามชั้น ชั้นหนึ่งเป็นแผนกผู้ป่วยนอก แม่เสินจูงเป่ยอินที่เงียบไปตรงไปยังห้องตรวจศูนย์นรีเวช ในห้องมีหมอสูงอายุใส่แว่นคนหนึ่ง พอเห็นแม่เสินกับเป่ยอินเข้ามา ก็วางปากกาในมือลง แม่เสินนั่งลงบนโต๊ะและเก้าอี้หน้าโต๊ะทำงานของหมอ แล้วอุ้มเป่ยอินมานั่งบนตัก จากนั้นก็กอดเป่ยอินในอ้อมแขนแน่น ราวกับว่าการทำเช่นนี้จะเพิ่มพลังให้ตัวเองได้มากแค่ไหน หมอมองสีหน้าแม่เสินแล้วถามอย่างอ่อนโยนว่าไม่สบายตรงไหนครับ แม่เสินพูดว่าฉันมา ฉันมา หมอถามอย่างลังเลในตอนนี้ว่า คุณคือเย่หลันใช่ไหมครับ แม่เสินเงยหน้าขึ้นด้วยความตกใจ ดวงตาเบิกกว้างเพราะความประหลาดใจ มองหมออย่างระแวดระวัง สีหน้าของแม่เสินให้คำตอบแก่หมอสูงอายุคนนั้น แล้วหมอคนนั้นก็ถอดแว่นออกแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่า เย่หลันเหรอครับ ผมคือลุงหลี่ของคุณไงครับ นี่ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วที่เราไม่ได้เจอกันเลยนะครับ แม่เซินพูดด้วยความตกใจว่า คุณคือคุณลุงหลี่จริงๆเหรอคะ หมอสูงอายุพูดด้วยรอยยิ้มว่า ใช่แล้วครับ ครั้งสุดท้ายที่เราเจอกัน ปักกิ่งยังไม่ได้รับการปลดปล่อยเลย ใครจะคิดว่าตอนเนี้ยเราจะได้มาเจอกันในเมืองเล็กๆแห่งเนี้ย แม่เซินอุ้มเป่ยอินอย่างกระอักกระอ่วนแล้วพูดว่า ใช่ค่ะลุงหลี่ หนูเองก็ไม่คิดว่าจะเจอคุณที่นี่ คุณสบายดีไหมคะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หมอหลีพูดขึ้นมาว่า สบายดีครับ สบายดีมาก ปีหนึ่งเก้าห้าสี่ผมยังเจอพี่สาวคนโตของเสินซื่อเลยครับ อ๋อ ได้ยินพี่สาวคนโตของเสินซื่อบอกว่า ตอนนั้นพวกคุณแต่งงานกันแล้วนี่ มีลูกสองคนแล้ว นี่เป็นคนที่เท่าไหร่แล้วล่ะครับ แม่เสินพูดอย่างเขินอายว่า ลุงหลี่คะ คุณชอบล้อหนูเล่น นี่คือลูกคนที่ห้าค่ะ ลูกคนที่สามเป็นผู้ชาย ลูกคนที่สี่เป็นผู้หญิง หมอหลี่พูดว่า ดูผมสิ พอเจอหน้าก็คุยไม่หยุดเลย วันเนี้ยคุณมาที่นี่คือ แม่เซินพูดลำบากใจ แต่การมาที่เนี่ยครั้งเนี้ยเป็นโอกาสที่หาได้ยาก เพื่อมาที่เนี่ย เธอลาโรงเรียนครึ่งวันเช้า และโกหกที่บ้าน ถ้ากลับไปแบบเนี้ยครั้งหน้า ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ออกมาอีก ถ้าลูกในท้องโตขึ้น ไม่ต้องพูดถึงคนอื่น ตัวเองคงจะทำใจไม่ได้แล้ว เมื่อคิดถึงเรื่องเหล่านี้ แม่เซินก็รวบรวมความกล้าแล้วพูดกับคุณหมอหลี่ว่า ลุงหลี่คะ หนูมีลูกอีกแล้วล่ะค่ะ หมอหลี่นั่งตรวจที่เนี่ย เรื่องแบบเนี้ยไม่ใช่ว่ามีทุกวัน แต่เห็นมามาก แล้วก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาพูดอย่างจริงจังว่าเย่หลันจ๊ะ ลุงไม่ได้มองในมุมมองของหมอ ลุงมองในฐานะผู้ใหญ่คนหนึ่ง ถามคุณว่าคุณมาที่เนี่ย คนในบ้านรู้เรื่องนี้ไหม แม่เสินส่ายหน้า สีหน้าของหมอหลี่ยิ่งจริงจังขึ้นแล้วพูดว่า เย่หลัน คุณบอกผมได้ไหมว่าทำไมคุณถึงไม่อยากมีลูกคนนี้ แม่เสินพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อยว่าลุงหลี่คะ หลังจากเสินซื่อถูกตราหน้าว่าเป็นฝ่ายขวา พวกเราก็กลับมาอยู่ที่เนี่ย อยู่ที่เนี่ยมาสิบกว่าปีแล้ว เพราะสถานะทางสังคม ลูกชายคนโตเปยหัวอายุยี่สิบแล้ว ยังไม่ได้แต่งงาน เปยหัวของหนูเป็นเด็กดี บางคนแนะนำให้หนูหาคนที่ด้อยกว่าหน่อยก็ได้ แต่เขาคือลูกของหนู ลูกที่หนูเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆ หนูไม่อยากให้ลูกต้องทนทุกข์แบบเนี้ย แต่หนูจะทำอะไรได้บ้างคะ เมื่อก่อนไม่รู้สึกอะไร แต่ตอนเนี้ยถึงรู้ว่าพอคลอดลูกออกมา แล้วยังต้องหาภรรยาให้เขา ช่วยเขาสร้างครอบครัว ไม่อย่างนั้นก็เป็นความบกพร่องของหนูในฐานะแม่ เมื่อได้ยินเช่นนี้ หมอลีก็เข้าใจความหมายของแม่เสินบ้างแล้ว เขาพูดอย่างอ่อนโยนว่า เย่หลันครับ คุณก็ยังชอบคิดมากเหมือนตอนเด็กๆ ลูกที่มาหาคุณคือบุตรสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา คุณไม่สามารถพรากสิทธิ์ในการเกิดของพวกเขาได้ ฟังลุงหลี่สักคำ อย่าทำแบบนี้เลย อีกอย่างตอนเนี้ยคุณอายุก็มากแล้ว การทำแบบเนี้ยจะทำร้ายร่างกาย คุณยังมีลูกอีกหลายคนที่ต้องดูแล ถ้าสุขภาพแย่ลงจะทำยังไง แม่เสินพูดอย่างลำบากใจ ลุงหลี่คะ หนูคิดว่า หมอหลี่พูดว่าพอแล้วเย่หลัน วันเนี้ยลุงหลี่ไม่มีอะไรทำ จะพาคุณกลับบ้านไปเยี่ยมป้าโจของคุณ พวกเราสองคนถูกส่งมาที่นี่ ป้าโจของคุณต้องดีใจมากแม่ ที่ได้เจอคุณ หมอหลี่จูงแม่เสินโดยไม่รอให้พูดอะไร ล็อกประตูสำนักงานแล้วเดินไปยังบ้านหลังเล็กๆแถวหนึ่งด้านหลังโรงพยาบาล เปยอินเดินไปมองไปด้านหลังโรงพยาบาล เป็นบ้านชั้นเดียว อิฐแดงมีลานบ้าน บางหลังมีสองห้องกับลานเล็กๆ บางหลังมีสามห้องกับลาน หมอลีเปิดประตูรั้วของลานเล็กที่อยู่ริมสุดพร้อมกับเสียงเปิดประตู ก็มีเสียงสดใสจากในบ้านพูดว่า เพิ่งไปทำงานไม่ใช่เหรอ ทำไมกลับมาแล้ว พูดจบหญิงวัยหกสิบกว่าที่สวมเสื้อผ้าฝ้ายสีเทา รองเท้าผ้าใบ และผมสั้นประบ่าติดกิ๊บสองข้างก็ยืนอยู่หน้าประตู หมอหลี่พูดด้วยรอยยิ้มว่า ดูสิ ผมพาใครมา คนที่หน้าประตูมองแม่เสินแล้วพูดด้วยความตื่นเต้นว่า เย่หลันเหรอ โอ้เย่หลัน ไม่คิดเลยว่าจะเจอคุณที่นี่ รีบเข้ามา รีบเข้ามาข้างใน แม่เสินโค้งคำนับอย่างนอบน้อมก่อนจะเรียกว่าป้าโจ ป้าโจพูดด้วยรอยยิ้มว่ารีบเข้าบ้าน รีบเข้ามาเลย ไม่คิดเลยว่าจะมาเจอคุณที่เนี่ย แบบไม่ทันตั้งตัว เป็นบ้านอิฐแดงสามห้อง มีผักปลูกอยู่ในลานเล็ก เปยอินพบว่ายังมีสมุนไพรจีนอีกหลายชนิดในลานบ้าน ข้างประตูมีก๊อกน้ำ ใต้ก๊อกน้ำเป็นอ่างล้างหน้า ปูนซีเมนต์สภาพแบบเนี้ยในสมัยนั้นน่าจะถือว่าดีที่สุดแล้ว เมื่อเข้าไปในบ้านเป็นห้องนั่งเล่น มีโซฟาไม้ โต๊ะกาแฟ ไม้หน้าโซฟา มีห้องหนึ่งห้องด้านข้างและมีห้องครัวด้านหลัง บ้านถูกทำความสะอาดอย่างดี หลายคนนั่งลง ป้าโจดึงเป่ยอิงเข้ามาแล้วพูดว่า นี่ลูกสาวคุณใช่ไหม ฉันดูซิว่าเหมือนใคร หลังจากพิจารณาแล้วก็พูดด้วยรอยยิ้มว่า ลูกสาวคนเนี้ยสวยกว่าคุณกับเซินซื่ออีกนะ แต่ดูเหมือนป้าใหญ่ของเธอหน่อย แม่เซินพูดด้วยรอยยิ้มว่า แม่สามีหนูก็พูดแบบนี้ค่ะ บอกว่าเปยอินหน้าเหมือนพี่สาวคนโตมาก ป้าโจลินซาให้แม่เซินแล้วพูดว่า เย่หลันคะ หลายปีมาเนี้ยไม่มีข่าวข่าวพวกคุณเลย คุณกับเซินซื่อก็อยู่ที่ซีผิงเหรอคะ แม่เซินพูดว่าใช่ค่ะ หลังจากเซินซื่อถูกตาหน้าว่าเป็นฝ่ายขวา พวกเราก็กลับไปบ้านเกิดที่ซีผิง อยู่ที่นี่มาสิบกว่าปีแล้ว ไม่ได้ติดต่อเพื่อนร่วมงานเก่าๆเลย ป้าโจถอนหายใจแล้วพูดว่า ไม่ติดต่อก็ถูกแล้ว เย่หลันเอ้ย ฉันกับลุงหลี่ของคุณก็มาอยู่ที่นี่หลายปีแล้ว พี่ชายคนโตของคุณป๋อซวน เสียชีวิตในสนามรบเกาหลี พี่ชายคนรองของคุณจงซวนอยู่ในกองทัพมาตลอด หลังจากการเคลื่อนไหวก็เริ่มขึ้น ป้าเกษียณแล้วไม่มีอะไรทำ แต่เพราะลุงหลี่ของคุณเคยอยู่ต่างประเทศหลายปี บอกว่าหมอแผนจีนไปเรียนอะไรที่ต่างประเทศ เอาเรื่องนี้มาจัดประชุมวิพากษ์วิจารณ์พวกเราสองคน พี่ชายคนรองของคุณจงซวนเป็นคนใจร้อน ถือเหรียญรางวัลและใบประกาศเกียรติคุณของพี่ชายคนโตของคุณปอซวน ไปหากองทัพสูงสุดโดยตรง บอกว่าไม่สามารถปล่อยให้ญาติที่เหลืออยู่หลังจากวีรบุรุษเสียสละเลือดต้องหลั่งน้ำตาอีก แล้วพวกเราสองคนก็ถูกส่งมาที่นี่ พูดอย่างไม่ใส่ใจ เป่ยอิงคาดว่าทั้งสองคนต้องทนทุกข์ทรมานไม่น้อย เพราะป้าโจเดินขาเป๋ แม่เซินพูดว่าลุงกับป้าต้องทนทุกข์มาหลายปีแล้ว ป้าโจพูดว่าไม่เป็นไร พวกเราสองคนยังอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ มาที่เนี่ยก็เงียบสงบดี ลุงหลีของคุณมีเวลาก็ไปนั่งตรวจที่แผนกผู้ป่วยนอก พวกเราสองคนก็ไม่มีอะไรทำ อ๋อ ครั้งที่แล้วตอนเขียนจดหมาย พี่ชายคนรองของคุณจงซวน ยังบอกว่ามีจดหมายจากพี่สาวคนโตของคุณ สองคนส่งมาหาน่ะ แม่เซินพูดว่า อืม เซินซื่อไปสืบมาแล้ว พี่สาวคนโตพวกเราอยู่ที่ซิงเหอ สภาพไม่ค่อยดี แต่คนปลอดภัยดีค่ะ ลุงหลี่พูดว่า แค่คนปลอดภัยก็พอแล้ว เยหลันเอ้ย เพื่อนเก่าๆของผมกับพ่อคุณก็เหลือไม่กี่คนแล้ว เมื่อได้ยินลุงหลี่พูดถึงพ่อของเธอ สีหน้าของแม่เซินก็เศร้าลง ไม่รู้จะพูดอะไร ป้าโจมองสีหน้าของแม่เซินแล้วตำหนิลุงหลี่ว่า ดูคุณสิ ในตู้ครัวมีขนมที่จงซวนส่งมา เอามาให้ยายหนูตัวเล็กนี่กินหน่อยสิ หมอหลีก็ไปที่ห้องครัวแล้วเอาของ ป้าโจพูดว่าเย่หลัน หนูน้อยชื่อเป่ยอินใช่ไหม คุณมีลูกกี่คนแล้ว แม่เซินพูดว่านี่คือลูกคนที่ห้า เธอมีพี่ชายสามคนกับพี่สาวหนึ่งคนอยู่ข้างบน ป้าโจพูดด้วยความอิจฉาว่าดีจังเลยนะ ตอนนั้นคุณยังเป็นเด็กอยู่เลย ตอนเนี้ยเป็นแม่ของลูกห้าคนแล้ว หมอลีถือกล่องขนมแล้วพูดว่า คุณนายโจครับ พวกเราเห็นเย่หลันเติบโตมา พ่อแม่เฒ่ามาจากไปเร็ว นี่คือลูกสาวแท้ๆของพวกเรา คุณบอกสิว่าครั้งเนี้ยมาโรงพยาบาลเพราะไม่อยากมีลูกในท้อง ป้าโจพูดว่าเย่หลัน นี่มันเกิดอะไรขึ้น หมอลีเปิดกล่องขนมวางไว้ตรงหน้าเปยอิน เปยอินยิ้มหวานแล้วพูดกับหมอลีว่า ขอบคุณค่ะ คุณปูลี หมอลีดึงเปยอินมาใกล้ๆอย่างเอ็นดู ลูบหัวเปยอินแล้วพูดว่า ชอบอะไรก็หยิบกินเองเลย เปยอินหยิบขนมทอดกรอบหนึ่งชิ้นกัดเล็กๆไปพลาง ฟังแม่ของเธอกับป้าโจคุยกันไปพลาง จบตอนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วคอมเมนต์ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ